มาต่อกันที่ อี พี สุดท้ายแล้วค่ะ การสร้างเส้นตั้งฉากที่จุดจุดหนึ่งที่อยู่บนเส้นตรงที่กำหนดให้ ซึ่งในที่นี้นะคะ เรามีเส้นตรง เอ บี และจุด P ที่อยู่บนเส้นตรง เอ บี ค่ะ ในการสร้างเส้นตั้งฉากที่ตั้งฉากกับเส้นตรง เอ บี ที่จุด P ทำได้โดยการใช้วงเวียน โดยที่ให้จุดศูนย์กลางวงเวียนนะคะ อยู่ที่จุด P กลางวงเวียนรัศมีพอประมาณ สร้างส่วนโค้ง ให้ตัดกับเส้นตรง เอ บี เราจะได้จุดตัดระหว่างส่วนโค้งกับเส้นตรง เอ บี สองจุด โดยที่จุดแรกให้ชื่อว่าจุด M และจุดที่สองชื่อว่าจุด N ค่ะ จากนั้นนะคะ จะให้จุด M เป็นจุดศูนย์กลางของวงเวียน กางรัศมีพอประมาณ สร้างส่วนโค้งเหนือเส้นตรง เอ บี และใช้วงเวียนรัศมีเท่ากัน โดยเปลี่ยนจุดศูนย์กลางเป็นจุด N และสร้างส่วนโค้งให้ตัดกับส่วนโค้งก่อนหน้า เราจะได้จุดตัดของส่วนโค้งทั้งสอง โดยครูจะตั้งชื่อจุดตัดนี้ว่าจุด E จากนั้นนะคะ จะลากเส้นเชื่อม จุด อี พี จะได้เป็นส่วนของเส้นตรง อี พี ซึ่งส่วนของเส้นตรง อี พี นะคะ จะเป็นเส้นตั้งฉากที่ตั้งฉากกับเส้นตรง เอ บี ที่จุด P นั่นเองค่ะ เราสามารถพิสูจน์ได้โดยการวัดขนาดของมุม อี พี บี และมุม อี พี เอ นะคะ ว่ามีขนาดเท่ากับมุมฉาก หรือมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศาจริงไหมจะเห็นได้ว่ามุม อี พี บี นะคะ มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา และมุม อี พี เอ มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศาเช่นกันค่ะ ดังนั้นส่วนของเส้นตรง อี พี จึงเป็นเส้นตั้งฉากที่ตั้งฉากกับเส้นตรง เอ บี ที่จุด P ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสร้างเส้นตั้งฉากที่จุดจุดหนึ่งที่อยู่บนเส้นตรงที่กำหนดให้สำหรับการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตทั้งหกข้อก็จบไปเป็นที่เรียบร้อย ไว้เจอกันใหม่หัวข้อถัดไปค่ะ